สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเซตสิบสองราศีพลังงานคลิปนี้เป็น energy ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ ธนูนะคะถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับธนูสามารถมาดูคลิปนี้ได้รวมถึงชาวส่องด้วยของของผู้ที่เกี่ยวข้องกับธนูหรืออยากส่องธนูอะไรแบบนี้ก็มาแอบส่องกันได้นะจ๊ะแล้วก็พลังงานตรงนี้ เป็น energy ในช่วงเดือนเมษายนนะคะก็พลังงานเป็นแรนดอมบางคลิปตรงนี้อาจจะไป ตรงกับบางคนในช่วงแบบเดือนถัดไปพลังงานช่วงหน้าๆถัดไปอะไรแบบนี้หรือบางคนเป็นพลังงานที่แบบว่าเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ได้บ้างแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้ พลังงานเป็นแรนดอมไข่ไม่ได้ดูเจาะให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งของเอ่อของธนูเพราะฉะนั้น มารับ energy กันพลังงานเป็น vice versa ได้นะคะแล้วก็ใครต้องการจะเจาะดูส่วนตัวทักมาจองคิวดวงส่วนตัวของไข่ก็ตามที่ไข่แปะรายละเอียดตรงนี้ใน description ของแต่ละคลิปจะมีรายละเอียดของโปรให้แล้วก็มาสอบถามรายละเอียดมาจองคิวกับไข่ได้ไข่อธิบายทุกอย่างตลอดนะคะไข่คุยกับลูกดวงทุกวันแล้วก็เอ่อ รายละเอียดตรงนี้ที่เป็น ไอ ดี ของไข่ที่ไข่แปะให้ในมุมมุมมุมกล้องอ่ะเขาเรียกอะไรนะมุมของคลิปของทุกคลิปนะคะก็จะเป็น ไอ ดี ของไข่ก็ทักมาจองคิวลงส่วนตัวได้เช่นเดียวกัน พลังงานตรงนี้มาดูกันซิว่า ความรักความสัมพันธ์ของพลังงานในคลิปนี้ของชาวธนูความรักของชาวธนูในตอนนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สังเกตไหมว่าคลิปนี้มีคนมาส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนด้วยไม่ใช่แค่ไข่ เห็นไหม เพิ่งเผลอหลับไปก็คือมันเริ่มต้นจากคลิปที่เป็นคลิปตุลเนี่ยแหละค่ะคลิปตุลพิจิกแล้วก็เนี่ย คือไข่อัดต่อกันแล้วทีนี้ ตุลระหว่างที่อัดก็คือแบบลูกร้องแล้วรู้สึกว่าเออ บางทีเวลาอัดคลิปแล้วแบบเฮ้ยเหมือนเขารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆอะไรแบบนี้ไงก็เลยแบบ ร้องใช่ไหมมานั่งอัดคลิปตรงนี้เลย ป้อนนมไปแล้วก็หลับนะคะโอเคสบายใจและอัดคลิปได้ มาส่งพลังงานบวกกันนะคะโอเคพลังงานตรงนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูพลังงานเป็นอย่างไรบ้างในคลิปนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูนะคะความรักความสัมพันธ์ชาวธนู ความรักความสัมพันธ์ชาวธนูพลังงานเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย อืม โอเค ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในคลิปนี้มี stay optimistic about your love life positive thinking and faith will bring you romance คือเป็นพลังงานบวกๆที่ชาวธนูจริงๆแล้วชาวธนูเป็นราศีที่มีพลังงานของการมองโลกในแง่บวกหรือคิดบวกที่สุดในบรรดาสิบสองราศีนะคะแล้วก็พลังงานตรงนี้คือเอาง่ายๆเลย พลังงานตรงนี้หมายถึงชาวธนูบางคนมีการที่มีพลังงานบวกนี้ในการคิดบวกหรือมองบวกในชีวิตรักอยู่แล้วด้วยในช่วงแบบนี้ไพ่แบบนี้เลยขึ้นแต่พลังงานตรงนี้สำหรับคนที่ขาด energy นี้ใครต้องการให้คุณมีความร่าเริงในชีวิตมีความสุขในชีวิต ลักษณะเหมือนคล้ายๆกับว่าให้คุณ enjoy ชีวิตอะและมีพลังงาน energy ของการ enjoy การมีความสุข มีพลังงานที่ดี แล้วสิ่งดีๆในความรักมันก็จะเข้ามา มันจะดึงมา เพราะพลังงานในกองไพ่ของคุณมี energy playfulness ด้วย เป็น to recapture romance allow your inner youthful spirit of fun to shine บางคนตรงนี้จะเป็นธนูบางคนที่มีความรักที่แบบว่าเออเป็นในช่วงของ energy แบบ สนุกสนานร่าเริง มีความรักแบบที่รู้สึกว่าอ่ะมีความสุขดี พอสมควร มีความสุขดีนะอะไรแบบนี้ เป็นช่วงเวลาของ การมี ความสนุกสนานในชีวิตรักอะไรแบบนี้สำหรับบางคนนะคะ ตรงนี้ ทีนี้มาดูไพ่รวมสิว่า ไพ่รวมในคลิปนี้ของธนู พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในคลิปนี้ พลังงานเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มาดูสิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะ อืม งานความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูพลังงานเป็นอย่างไรบ้างในคลิปนี้ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูพลังงานเป็นอย่างไรบ้างในคลิปนี้ อืม ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนู เป็นอย่างไรบ้างในคลิปนี้ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูนะคะ ไพ่ใหญ่ขึ้นมาประมาณ สามใบ โอเค มาเริ่มที่พลังงานนี้ก่อน พลังงานตรงนี้หมายถึงเป็นธนูบางคนดีลกับธาตุน้ำได้ เป็นธาตุตรงข้ามเหมือนหยินหยาง คุณเป็นธนูคุณเป็นไฟ คุณดีลกับน้ำ เป็นพลังงานที่ energy แบบ energy เหมือนขาวกับดำหยินกับหยางไฟกับน้ำ บางคนดีลกับกรกฎพิจิกมีนนะคะ เป็นพลังงานนี้ได้ หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงอาจจะเป็นชาวธนูบางคนที่เขาเรียกว่าคุณมีพลังงานที่ดี หรือมีความพลังงานของการพร้อมที่จะเป็นลักษณะของการมีความรักที่ดี หรือพลังงานของการรอพลังงานในลักษณะที่ว่าคุณมีความรักหรือมีความ มีความอะไรบางอย่างที่แบบเต็มอยู่ในอยู่ในอยู่ในหัวใจ มีพลังงานของสปิริตที่ดี ในพลังงานของ energy ของการเป็นคนรักที่ดีได้อะไรแบบนี้นะ อืม นะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้มี energy แบบไพ่ใหญ่แบบนี้ มี Hangman บางคนอาจจะเป็นพลังงานของ energy ของบางช่วงที่ว่า เป็นความรักแบบที่ อืม เป็นธนูบางคนที่มีช่วงเวลาจังหวะบางอย่างที่มีช่วงเวลา struggling ในความรัก การที่มีบางอย่างที่เป็นพลังงานของ energy ลักษณะที่มีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจที่มีความแบบหม่นๆ หรือมีความกังวลอะไรบางอย่างกับใครบางคน แล้วก็เป็นพลังงานของบางคนที่มีความคิดถึงใครบางคนอยู่ตรงนี้ด้วย หรือเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ เป็นความน้อยใจได้ด้วยสำหรับธนูบางท่านนะ หรือเป็นความแอบแบบแอบเสียใจอะไรแบบนี้ เพราะพลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วย ไพ่นี้หมายถึงคนที่เป็นธนูที่ดีลกับธาตุน้ำ ราศีมีน ไพ่ไพ่ The Moon เป็นไพ่ราศีมีนโดยตรง และอีกนัยหนึ่งจะบอกว่าไพ่นี้เป็นบางคนที่มีความคิดถึงใครบางคนอยู่ตรงนี้ อืม เป็นความคะนึง เป็นความคิดถึง เป็นความแบบเหมือนคล้ายๆกับจิตใจที่หม่นหมองในเรื่องของความรักอยู่ลึกๆ หรือเป็นความรู้สึกแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า มีความ มีความน้อยใจเสียใจอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้แฝงสำหรับบางท่านตรงนี้แหละ พลังงานตรงนี้มี energy บางคนเดียวกับกุมนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ของพลังงานของราศีหรือชาวกุมได้ เป็นธนูที่ดีลกับชาวลมกุมได้ด้วย แล้วก็พลังงานนี้เป็น energy ที่เขาเรียกว่ามันมีความหวังอะไรบางอย่างในเรื่องของความรัก แล้วก็บางคนตรงนี้เนี่ยเป็นพลังงานลักษณะที่คุณเหมือนคล้ายๆกับว่าพยายามมองบวก จะต้องพยายามมองบวกในเรื่องของความรัก อะไรพลังงานบางอย่างหรือ energy ของใครบางคนที่ทำให้รู้สึกถึงความหม่นอยู่ในใจในความรักคือพยายามมีความคิดบวกให้มากให้มันตรงข้ามกับพลังงานนี้ The Moon กับ The Star เป็นพลังงานที่ตรงข้ามกันในพลังงานของความรู้สึก พลังงานอิทธิพลในไพ่ตรงนี้ก็พลังงานตรงข้ามกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีพลังงานของ energy ความรู้สึกที่ความรักมันทำให้รู้สึกถึงพลังงานความหม่นหมองอยู่ในใจ พยายามมี energy ของความคิดบวก หรือมีพลังงานของความหมายความว่าเราเราต้องมีพลังงานของ energy ของการเชื่อว่าเราจะมีพลังงานความสุขหรือการที่มีความสำเร็จ หรือมีพลังงานของเขาเรียกว่าฝันที่เป็นจริงที่จะเกิดขึ้นได้ จะต้องมีพลังงานของความรู้สึกในการเชื่อแบบนี้ไว้ พลังงานตรงนี้ energy ตรงนี้มีสองดาบด้วย บางคนตรงนี้จะมีพลังงานความรักที่รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาของการที่แบบมีมีอะไรบางอย่างที่บางคนคุณยังรู้สึกบางอย่างแบบยังยังไม่ได้มองเห็นหรือหรือสามารถตัดสินใจ หรือยังไม่ได้เห็นทางอะไรบางอย่างกับความรักได้อย่างชัดเจน หรือบางคนมีพลังงานของความลังเลกับความรักอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะไพ่คุณมีพลังงานพระจันทร์เต็มดวงกับพระจันทร์เสี้ยวใครจะบอกว่าตรงนี้พยายามธนูบางคนเนี่ยถ้าคุณมีมีเซนส์มากๆอ่ะคุณจะต้องเชื่อเซนส์หรือเชื่อพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ guideline บางอย่างในในจิตวิญญาณของคุณในเรื่องของความรักด้วยนะคะพลังงานตรงนี้มีพระจันทร์แฝง พลังงานในเซตต่อมานะคะ มีพลังงานของ energy ควีเอ่อ King ถือไม้เท้าบางคนดิวกับธาตุไฟ เป็นเมษสิงห์ธนูที่ดิวกับธาตุไฟด้วยกันเอง พลังงานตรงนี้มี energy ลักษณะแบบนี้ด้วยห้าดาบ ใครจะบอกว่าบางคนตรงนี้ที่ไพ่พลังงานอิทธิพลของ The Moon กับ Hanged Man ขึ้น มันอาจจะเป็นกับพลังงานตรงนี้แหละ ที่เป็นห้าดาบก็คือห้าดาบมันเกิดจากการที่ใครที่มีการเดินจากหรือหันหลังหรือทิ้งกันไปในความสัมพันธ์น่ะ มันก็เลยทำให้ธนูตรงนี้มีความหม่นๆอยู่ตรงนี้ได้กับกับพลังงานความรักของบางท่านตรงนี้นะ ไม่เป็นไรค่ะ รอพลังงาน energy แบบนี้สำหรับคนที่มีพลังงานลักษณะแบบที่ไข่พูดไปเมื่อกี้ หนึ่งถ้วย รอการเริ่มต้นในความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ รอพลังงานความรักที่จะเริ่มต้นที่เป็นเลขหนึ่งตรงนี้หนึ่งถ้วยเป็นความรักที่เริ่มต้น รอพลังงานแบบนี้สำหรับคนที่เจอการแบบเดินจากหันหลังหรือการทิ้งกัน การเงียบการหายอะไรพลังงานตรงนี้นะคะ
ก็ไป
มี energy แบบเป็นไพ่เหรียญแบบนี้ด้วย เป็นสี่เหรียญกับเจ็ดเหรียญ สี่เหรียญกับเจ็ดเหรียญคือไพ่พวกเหรียญตรงนี้ไข่จะบอกเลยว่าเป็นพลังงานความรักที่ธนูบางคนตรงนี้เนี่ยขอให้คุณอะเวลาดูความรักเนี่ยอย่าอย่าอย่าเร็วนะ อย่ารีบ อย่าร้อน อย่าเร็ว เขาเรียกว่าคุณจะต้องช้าๆ พยายามช้าๆในความรัก พยายามดูให้นาน พยายามเช็คให้เยอะ เช็คให้นาน พยายามเหมือนคล้ายๆกับว่าต้อง make sure make sure แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับใช้เวลาในการแบบ ศึกษาหรือการแบบบ่มเพาะในความรักนะคะ เออเพราะว่าไพ่เหรียญเป็นไพ่พลังงานที่จะต้องใช้ใช้พลังงาน energy เหล่านี้ด้วย เพราะว่าอะไรบางอย่างในความรักถ้ามันเร็วเกินไปหรือมันรีบหรือมันแบบ มีอะไรบางอย่างที่มันแบบอืมระยะมันมันน้อยเกินไปอ่ะ มันก็จะเหมือนมีมีลักษณะที่แบบ ในอนาคตอ่ะมันมันจะเกิดในพลังงานส่งผลในทางที่ไม่ดี อะไรที่มันเร็วเกินไปในเรื่องของความรักกันนะคะ เออไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์แบบทางกาย หรือเป็นการสานสัมพันธ์ในลักษณะที่ มีการพูดคุย การ ทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกัน คือพยายามแบบว่าใช้เวลาในการศึกษาในการ make sure ให้ดี เพราะว่า ถ้าสมมติว่าอะไรที่ลักษณะที่มันรีบไปเนี่ยหรือเป็นพลังงานของเอาง่ายๆเลยโดยเฉพาะคนที่แบบจริงๆแล้วไม่ใช่คนที่แบบเป็นคนที่เป็นคนที่เป็นตัวจริงต่อกันอะ ถ้ามีอะไรบางอย่างที่รีบมาก มันจะส่งผลให้ทำให้ความรักในพลังงานอันใกล้อะ มันจะเกิดความแบบรู้สึก หม่นหม่นหมองอยู่ในใจตรงที่ว่าอีกแล้วเฟลอีกแล้วในความรักหรือแบบว่าเป็นพลังงานลักษณะที่แบบ เหมือนคล้ายๆกับ เราเนี่ย จะรู้สึกได้ถึงพลังงานของการเหมือนรู้สึกว่ามองตัวเองว่าเหมือนแบบหมดคุณค่าหรือเขาเรียกว่าลดคุณค่าในตัวเองตรงที่ว่าความรักมาทำให้รู้สึกว่าเราเฟลเราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเราเราบางคนอาจจะเป็นมองแบบว่าเราไม่ดีพอหรอ เรา เราแบบอย่างบางคนอาจจะมีการมองว่าเราแบบไม่สวยพอหรอไม่หล่อพอหรอหรือแบบไม่ไม่ดีพออย่างนั้นอย่างนี้หรออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีบางคนตรงนี้ที่รู้สึกมีความรู้สึกแบบหม่นหม่นหม่นอยู่ในใจหรือมีพลังงานของการแบบแอบคิดลบบางอย่างอยู่ตรงนี้ได้ในเรื่องของในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของ ตัวเองอะไรแบบนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นพยายามมองบวก คิดในแง่บวกเข้าไว้ stay optimistic about your love life นะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้มาดูไพ่นางฟ้าสิว่า นางฟ้ามีอะไรมาให้คำตอบกับในคลิปนี้ของชาวธนูบ้าง งานความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในคลิปนี้มาดูซิความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูพลังงานเป็นอย่างไรบ้างในคลิปนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนู ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนู นางฟ้ามีคำตอบอะไรมาให้กับคุณบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูนะคะ มาดูกันสิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูมีอะไรมาถึงคุณบ้าง พลังงานตรงนี้ ขอให้คุณเตรียมความพร้อมบางอย่าง เขาเรียกว่ามันจะมีบางคนที่มีพลังงานของความพร้อมอะไรบางอย่างในความรัก แต่ไข่มีความรู้สึกว่ามันจะมีบางคนตรงนี้ที่อาจจะเป็นพลังงานที่อย่างเช่น คุณอาจจะมีความพร้อม หรือคุณอาจจะพร้อมที่อยากจะมีความรักที่ดี การพร้อมที่อยากจะมีใคร การพร้อมที่อยากจะเหมือนคล้ายๆกับว่าเอ่อมีพลังงานของ energy ในความรักที่มันเป็นพลังงานแบบบวกมากๆ กับคนที่แบบเป็นคนที่เป็นตัวจริงอะไรแบบนี้ แต่บางคนตรงนี้ก็ยังมีพลังงานของการที่คุณจะต้องรอจังหวะในพลังงานที่มันเป็นพลังงานที่ใช่ เพราะพลังงานตรงนี้มันมี energy ลักษณะที่ไพ่นี้ขึ้นเป็นไพ่ not the right time มันจะมีบางคนตรงนี้ที่เขาเรียกว่าธนูบางท่านตรงนี้ ความรักของบางคน คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาจังหวะที่มันอาจจะเป็นจังหวะที่มันไม่ใช่ใครจะบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีความพร้อม ถึงแม้ว่าพลังงาน energy ความรักบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ใช่ แต่ถ้าเป็นจังหวะที่ไม่ใช่ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ใช่ แต่เวลามันไม่เอื้อ ทุกอย่างมันก็จะมีจังหวะบางอย่างที่เป็นอุปสรรค หรือจังหวะที่มันเหมือนเหมือนคล้ายๆกับ มันไม่ลงตัวไม่ลงล็อกอะค่ะ เพราะไพ่คุณมีไพ่ Hangman Hangman จะเป็นพลังงานที่อิงในลักษณะไพ่ของไพ่ not the right time คือมันจะเป็นพลังงานลักษณะของ stuck struggling บางอย่าง หรือพลังงานบางอย่างที่เขาเรียกว่า energy บางอย่างของบางคนตรงนี้ จังหวะยังไม่หนุนมากพอ แต่มีบางคนตรงนี้ที่พร้อมในการที่จะอยากจะมีการแบบว่าความรักดีๆ เพราะไพ่ตรงนี้ตรงกลางมีพลังงานของ energy Queen ถ้วย มันคือบางคนตรงนี้ที่พร้อมของการที่อยากจะมีความรักดีๆ หรือการพร้อมในการที่จะมีรักให้ดีแบบว่ามีรักที่ดีให้กับใคร มีการที่เป็นคนรักที่ดีให้กับใคร หรือการที่อาจจะมีใครที่เป็นความรักที่แบบว่าดีๆ เข้ามาที่พอดีกับคุณ แต่ตรงเนี้ยไพ่ตรงเนี้ยขอให้บางคนตรงเนี้ยคุณมีความคิดบวกเข้าไว้และรอพลังงานที่ใช่ รอเวลาที่เป็น right time นะคะ โอเค เอาพลังงานบวกมาให้ เอา guideline มาให้ เอากำลังใจมาให้ แล้วก็เอาคำแนะนำมาให้ เพิ่มเติมในคลิปนี้สำหรับพลังงานเมษาของชาวเมของชาวธนูนะคะโอเคเอาพลังงานมาให้เรียบร้อยฝากทุกคน มีความสุขมากๆฝากทุกคนมีพลังงานบวกในชีวิตมากๆมีมุมมองบวกๆอยู่แบบบวกๆเข้าไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักหรือเรื่องอื่นๆนะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะใครจะพลังงานอื่นมาให้อีกแล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาจองคิวดวงส่วนตัวกับไข่ไข่แปะรายละเอียดไว้ให้ในการที่จะติดต่อมาหาไข่ในการดูดวงส่วนตัวยังไงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเหลืออีกเอ่อ เหลืออีกไม่กี่ราศีแล้วก็เดี๋ยวไข่ก็จะรันคลิปแรนดอมอื่นๆให้อีกแบบที่หลายๆคน ชอบแล้วก็รอคอยกันอยู่นะคะฝากทุกคนติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนรักทุกคนมากๆรักษาสุขภาพมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอเนนบ๊ายบาย หลับ <laughs>